ฮัลโหล Hi สบายดีตอนเช้า มื้อนี้เจ็ดโมงหกโมงครึ่ง ฝนตกเมื่อคืนนี้เด้ เลาะเบิ่งก่อนเลาะบ้านผ่านเมืองก่อน Main Street นะ มิดตอนเช้ามันเช้าโพดเลยให้บ่ทุ่งนะ ทุ่งแต่ละประเทศประเทศที่มาเล่นสกีนี่นะ ประเทศใดที่ว่า หนาวมีหิมะนะ ถนนเส้นนี้ก็ได้แต่ทุ่งอันนั้น สีเรโบเรนโบว์นะ รถมามามา รถเก็บขี้เหงื่อเขาแต่นะโอ้รถทำทำความสะอาดถนนแต่นะ อะไร มันทำความสะอาดถนน ได้ บ่มีคนปัดไอ้รถมากวาดออกอะนะ อะไรนะเรียกเลย เขา เนี่ยสะอาดเนี่ยเขาเฮ็ด ปัดคู่มือนะถ้าว่าทางนอกหั่นแปลว่าเทื่อเดียวบ่นอกจากถนนเส้นนี้ สาขาเข้ามา อันนี้ มันกวนนี่ อันนี้ อันนี้ มันกวนในบ่อน สวนผักเขาบ่มีคนอยู่ดอก มีแต่พวกนั้นมาอยู่พวกบ่อยากพวกอะไรบ่จักเขามาอยู่นะ อันนั้นของการรัฐบาลนะนะ อันนั้นมัน library ตัวนะ บ่อ่านหนังสือโอเคยืมหนังสือ โอ้มีคนแคมปิ้งอยู่พุ่นน่ะ เออ เอิ้น homeless บ่ มิดตอนเช้าก็มีคนให้มาเฮ็ดการ โอ้ เนี่ย พวก homeless มาอยู่พุ่นเนี่ย นี่ รัฐบาลมาเฮ็ดอันนั้นให้ได้นะ ห้องน้ำให้อีก ฝนตก อันนี้เฮือนรัฐบาลให้อยู่นะ พวก low income บ่ เขาเฮ็ดแล้วเขายกมาแต่เฮ็ดแต่ใส่หลายบ่จักยกมายกมา อันนี้ถนน railway ถนนทางรถไฟ รถไฟนี่ นี่ บ็อกซ์คามันนะน้ำมันนะนะ ส่งไป ทางภาคเหนือ น้ำมัน ไม่ใช่น้ำเรา น้ำมันก็ขึ้นแล้วอยู่พี่ก็ได้ นี่น้ำมันซื้อนี่ก็ได้เขาว่า มาเอาน้ำมันไปพอนะ ฝนตกมื้อนี้ มื้อแลงฝนก็ตกมื้อแลงเขาว่า เอ้ามื้อนี้ฝนตกมื้อนี้ได้รถไฟนี่น้ำมันแหละอันนี้ ถังน้ำมันนะ แกไปลง เรืออยู่ภาคเหนือ สุด อ้าวแม่งรถ นั่นดอกไม้ รถคันบ่จักหยังว่ามาซื่อๆบัดนะ จูงหมามีหมาก็ได้ Love me love my dog. ตะเว็นขึ้นแล้วแต่ว่ามันมื้อนี้เมฆ cloudy มื้อนี้เดี๋ยวนี้จังหะสิบสององศาเดี๋ยวนี้บ่หนาวดอก นุ่งสูงขาสั้นเดี๋ยวนี้ สิบสององศาเดี๋ยวนี้ twelve degree มิดเงียบตอนเช้า บ้านนอกเมืองนอก เมืองท่องเที่ยว แอบรถบ่นะ นี่บ่อนอาบน้ำเขา ลิ้นฮอกกี้ตัวนี้ เอ้า นี่ไปแม่ใช่นะ